สวัสดีครับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็เดินขึ้นมาบนสะพานนะครับมีน้องหมาเดินนำมา เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับบางช่วงถ้าน้ำหลากมากๆสะพานนี้ก็พัง นะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็น ฝั่งนู้นก็เป็น รีสอร์ทหรูๆหลายแห่งนะครับ นะฮะ ริมปายอะไรต่ออะไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ล็อบบี้ของเขานะครับมีอีนี่อีกเจ้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้จะให้ดูตรงนี้นะครับก็ ฝั่งนี้ก็จะมี กระท่อมหลายแห่งนะครับนี่ Family Hut นะครับเมื่อกี้ถามหน้าหน้าโลอย่างตอนหน้าฝนอย่างนี้นะครับก็สองร้อยบาทนะครับมีปายคันที่ฮัททวินฮัท หลายที่ที่น่าสนใจเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมี Wi-Fi แล้วนะครับ ก็ลองสอบถามดูกันได้ใครอยากจะมาอยู่แบบสงบสงบ นี่ก็มีบ้านปายริเวอร์ไซด์เป็นบ้านหลังเล็กนะฮะ ราคาก็จะถูกลงกว่าฝั่งปายนะครับแต่ว่าเงียบสงบกว่าบางคนก็ชอบอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าบอกว่าสงบแล้วก็ใกล้เคียงกับบรรยากาศเดิมๆของเมืองปายมากกว่านี่ก็เป็นบรรยากาศเดิมๆของเมืองปายนะครับ ที่มีกระท่อมอยู่อีกฝั่ง ด้านนู้นก็จะเป็น อ่า อีกสะพานหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าสะพานพวกนี้มันพังได้เวลาที่น้ำหลากมาเยอะมันจะมีซากต้นไม้รากต้นไม้อะไรเงี้ยมาแล้วก็ไปชนเสาสะพาน นะครับอาจจะทำให้พังได้ นะฮะ นี่ก็น้ำจะเป็นสีแดงหน่อยครับเพราะว่า หน้าฝนมาแล้วหลังจากแล้งมานานนะครับ ผมถ่ายในปีห้าแปดนะครับสองศูนย์หนึ่งห้า หลังจากแล้งมานาน ครับนี่ก็เป็นจุดชมวิว ริมแม่น้ำปายนะครับถ้าใครไม่ได้ มาพักแถวนี้ก็เดินเข้ามาตรงหัวมุมหัวโค้งนะครับของเมืองปาย นะครับเลยวัดป่าขามมานะครับแถว Hotel des Artistes นะครับ ก็จะเจอนี่ครับบรรยากาศเมืองปาย ยามเช้าครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ